เวลา
พรุ่งนี้ก็จะปล่อยออกแล้ว แต่ขายตั๋วเดียวไม่ขาย เพราะว่าถ้าสมมติว่าคน
อันนี้คือ
พิเศษคือรถตัวเนี้ยจากตลาดเช้า สิบสามโมงสิบห้านาทีเขาจะออก ออกไปไปรอตรงหน้าด่านรอรับผู้โดยสารตอน สิบสี่โมงศูนย์ศูนย์ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
อันนี้คือหน้าด่าน
ใช่หน้าด่าน
อันนี้คือหน้าตม
ใช่ใช่พิเศษคือมันจะเป็นออกจากตลาดเช้าเราก่อน
อ่า
สิบห้าอ่า สิบสามโมงสิบห้านาที คือเราจะออกจากตรงสถานีตรงเนี้ย
จ้า
ถ้าคนที่ตกรอบตรงนั้นอ่ะที่สิบสามโมงไม่ทันยังมีเวลาอีกสิบห้านาที
อ๋อ อันนี้คือไม่ทันแล้ว อันนี้คือ สิบสี่นาฬิกาเกือบครึ่งแล้ว
ค่ะ ตรงนี้เนาะ และไปรับผู้โดยสารตรงหน้าด่านนะคะ
อ่า
สิบสี่โมงไปถึง สิบสี่โมงสามสิบห้านาทีค่ะ แล้วรับผู้โดยสาร สิบห้าโมงสี่สิบห้านาทีอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟลาวจีน แล้วก็มา
ครับ อันนี้คือขากลับมานี่
ถึง ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นเวลาของขัวมิตรภาพลาวไทยค่ะ
อ๋อของขวา อ๋อวิ่งขวา
ถ้าถ้าคนที่มีจุดประสงค์ว่าจะไม่ไม่เข้าไปในเมืองนะ แต่อยากมามุ่งตรงไปตรงที่หน้าด่านอย่างเดียวนะคะ
อ่า
ขอแนะนำรถเมล์สายอ่าสี่สิบเจ็ดใช่ใช่สายเนี้ยค่ะ
สี่เจ็ด
เวลาเราเดินออกมาตรงหน้าสถานีอ่ะ เรามองหาเลยสาย
อืม
สี่สิบเจ็ดรถเมล์คันสีขาวแบบนี้ค่ะ
สี่สิบเจ็ด อ๋อ
ค่ะ
ที่มาสอบถามไว้
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางเที่ยวนี้อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่า อ่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเดินทางเที่ยวหกโมง
หกโมง
เช้า
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงสามสิบเป็นรถไฟออก
เจ็ดโมง เจ็ดโมงสามสิบคือรถไฟออก
ใช่ พี่ต้องพี่ต้องมาให้ถึงก่อนเวลา หกโมงสิบนาทีค่ะ
อืม
ตรงนี้ค่ะ
คือเราไปจองตั๋วที่นู่นก็ได้เนาะใช่ไหม
โอ้ย
คือจะเต็มไหมหรือยังไง
ตั๋ว คนมันต่อคิวยาววอดเลยนะ
มันจะเสียเวลา ก็อย่างว่านะครับ เขาเพิ่งเริ่มเปิดกิจการนะครับ ระบบการจัดการก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือรองรับผู้โดยสารหรือผู้มาซื้อตั๋วนะครับ ข้างนอก อ่า ก็จะมีกระโจมนะครับ อ่า กระโจม <laughs> ไว้รอคนมาซื้อตั๋ว นะครับ รอยาว เวลาไหม
ขนาดคนรับจองให้ยังเขายังคิดใบละแปด แปดหมื่นเลย ที่เขาไปต่อคิวรอจอง
แล้วเราจองวันนี้น่ะ จะได้ไหม จะทันไหม
มากี่คน
ที่มาคนเดียว
อ่ะ หนูมีตั๋ว cancel อยู่สองตั๋ว
มีตั๋ว cancel อยู่สองตั๋ว
คือเขาโทรมาเขาบอกว่าจะไปแล้วทีเนี้ย
อ่า
อยู่ๆมาบอกว่าติดธุระด่วนเลย อะไรอ่ะ ก็เลยมีตั๋ว cancel อยู่ เนี่ยสองตั๋วเนี่ย หลวงพระบาง
ไปหลวงพระบางเวลา
ใช่ คนเข้ามาสองคนเขาจะต้องไปด้วยกัน
อ๋อใช่ เพราะว่าพี่มาคนเดียว
ถ้ามาคนเดียวก็คนเดียวมันก็ไม่มีใครถ้าสมมติคุณแม่คนเดียวมันก็ไม่ได้สิ
อ่า อ่า
แต่จะเป็นรอบเวลาของอ่าเวลาสิบห้าโมงห้านาทีนะคะ
โอ้สิบห้านาฬิกาเลยเหรอ อ๋อ
ก็เวลานี้ค่ะเวลาตอนเที่ยวเที่ยวรถคันนี้อ่ะ
อ่า อ่าเที่ยวนี้
สิบสามโมงถึง
จะทันไหมเนี่ยรอบนี้อย่างนั้นอ่ะ
อุ้ยพันเปอร์เซ็นต์
ทันไหม
พันเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs>
พันเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ทัน ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนเขียนรถรถไฟเขาจะแจ้งมาหาทางสถานีรถเมล์เรา
อ่า อ่า
เผื่อให้เราคิดไล่เวลาเผื่อผู้โดยสารไปและเผื่อผู้โดยสารต่อแถวรอ
นี่แหละคือเหตุผลคือพี่ว่าพี่จะได้ตั๋วไหมของวันพรุ่งนี้แค่นั้นแหละ
ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ที่จะได้ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละ
ตรงนี้มันก็ต้องได้ลุ้นกันอีกที
อ่า
แต่บอกตรงๆว่าถ้าเราจะไปวันนี้เราเราไปรอจอง ถ้าเป็นวันปกติอ่ะหนู confirm อ่ะค่ะมันได้อยู่นะมันอาจจะมีโอกาสลุ้นว่ามันจะได้อยู่แต่ในเนี้ยหนึ่งเทศกาลวันหยุดยาว
อืม ใช่
ส่วนมาก เอ่อคนจากฝั่งนั้นอ่ะเขามาทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันว่าฉันจะไปต่อคิวเอาฉันจะไปต่อคิวเอาและทีนี้มันจะกลายเป็นประเด็นว่า
กลายเป็นเยอะแล้วทีนี้ยาวแล้วยาวเหยียดแล้ว
ยาวเลยค่ะยาวยาวมาก
เพิ่มต้องเสียเวลาเพิ่มไม่ได้นะกลัวไอ้ที่ไม่ได้แค่นั้นแหละ
เมื่อวานนี้ร้อยกว่าคนที่ไม่ได้
ร้อยกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดินทางยังไงทีนี้ถ้าเป็นในลักษณะที่ไม่ได้
แล้วเขาก็ ตีกลับมาตีกลับมานั่งรถเมล์เรากลับมาแล้วทุกคนก็บ่นกันว่าเอ้ยทำไมไม่ได้ไม่ได้อ่ะก็มันจองตั๋วกันยาวไง
อ๋อ
ก็มันไม่มีรถไม่รถไฟมันไม่พอ เขาก็เลยยังพูดกันในเพจที่เขาซุบซิบมีเพจอ่ะเออเพจซุบซิบรถไฟก็บอกว่าทำไมรถไฟไม่เพิ่มเที่ยวผู้โดยสารตกหล่นตั้งร้อยกว่าคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม คนเยอะนะคนเยอะนะเดินทาง
ส่วนมากเป้าหมายเดียวกันก็คือจะไปหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่ก็จะไปหลวงพระบางเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าอย่างนั้นแหละ
คิดว่ามันจะทันคิดว่าไอ้คิวรถที่นี่น่ะวิ่งที่ที่วิ่งไปไอ้สถานีรถไฟน่ะคือมันมีตลอดไง
มันมีแค่สองค่ะมันมีแค่สอง
คือความหมายของพี่
เรา save แค่สองหรือสามสามคือตรงเนี้ยสายพิเศษ พิเศษคือเราไปรับผู้โดยสารตรงหน้าด่าน แต่เราจะออกตรงเนี้ยสิบสามโมงสิบห้านาที เพื่อไปรับผู้โดยสารอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ดีเลย์ตรงไปเลยค่ะ
อืม ยังไงวะถึงจะได้ไป กลัวไม่ได้ตั๋ว
แต่ตัวหนูมันมีสองตัวนะหนูต้องให้คนสองคนนะคนเดียวไม่ได้นะ
อืม
มันน่าสงสารเขาถ้าเขามาสองคนใช่ไหม
อ่า
หรือยังไง
ซื้อสองตั๋วเลย
นู
แล้วก็ ไปเออก็อยู่ตรงหน้าสถานีแน่นอนคนมัน ร้อยพันเปอร์เซ็นต์มันก็ต้องมีคนซื้ออยู่แล้วละตั๋วหนูอะ
อืม แล้วเวลาขายตั๋วที่โน่นน่ะที่สถานีรถไฟเขาขายตั๋วถึงเวลาไหน
เดี๋ยวเช็คให้
อ่า พี่อยากจะรู้ไง
โอ้โทรศัพท์
อันนี้มันคือบทที่
โทรศัพท์ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ อยากรู้จริงอ่ะ
ถ้าอยากรู้
เดี๋ยวเดินไปเอาให้
โอเคครับโอเคครับ
รออยู่นี่นะ หนูแดงว่ากระเป๋าให้เอ้ยเด้อ
คิดว่ามีออกตลอด ก็เลยไป ถวายสังฆทานวัดเจ้าแม่ศรีเมืองก่อนเมื่อกี้
เขาเริ่มเลยเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าเดือนเจ็ดปีสองพันสิบสองเป็นต้นไปจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาผู้โดยสารดังรุ่มนี้
อืม
เวลาเปิดบริการห้องโถงรอท่า ตอนเช้าหกโมง หกโมงสามสิบถึง แปดโมงสิบนาที
แปดโมงสิบนาที
ใช่ตอนบ่ายคือ สิบสามโมงสามสิบ
สิบสามนาฬิกาสามสิบ
ถึงสิบห้าโมงสิบนาทีนะ แล้วเวลาเปิดขายตั๋ว ตอนเช้าหกโมงสามสิบนาทีจนถึงสิบโมงศูนย์ศูนย์เขาปิด
อ๋อ อ๋อตอนค่ำก็น่าจะทันวันนี้
ตอนบ่ายก็สิบสามโมงสามสิบนาทีจนถึงสิบหกโมงสามสิบนาทีแล้วตอนค่ำอีกทีสิบแปดโมงสามสิบนาทีถึงยี่สิบ
ถึง ถึงสองทุ่ม
ค่ะ มาเนี้ย
น่าจะทัน
ค่ะ ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเวลาการออกรถนะรถเมล์จากสถานีดังรุ่มนี้
ถ้าเรา
เที่ยวที่หนึ่ง ซี แปดสอง รถออกตอนเวลาเจ็ดโมง
เจ็ดโมงสามสิบ
สามสิบนาทีเป็นรถไฟความเร็วสูง เที่ยวที่สอง ซี แปดหนึ่ง อันเนี้ยเป็นรถ
รถอะไร
รถถึงรถถึง รถถึงหมายถึงรถมาถึงสถานีตอนอ่าอันนี้ไม่เอาใช่ไหมเอาแต่ขาไปใช่ไหม
อ๋อโอเค อ่า
อ่า แล้วทีเนี้ยเที่ยวออกอีกทีสิบห้าโมงตอนเช้าเจ็ดโมงสามสิบนาทีแล้วก็ตอนบ่ายสิบห้าโมงห้านาทีที่ตั๋วที่ที่ไอ้นั่นที่เขาแคนเซิลไปอ่ะ
อ่า
แล้วก็เที่ยวสุดท้ายก็คือเที่ยว เค สิบสอง
เคสิบสอง
รถจะออกตอนแปดโมงตอนเช้าคือตัวนี้เป็นรถไฟที่ธรรมดา
แปดโมงตอนเช้า ครับผม
ค่ะ หมายเหตุถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะลงแจ้งสื่อในรายละเอียด ค่ะ
อืม แสดงว่าวันนี้พี่ต้องไปจองตั๋วก่อนสองทุ่มได้
ที่ต้องหารถไฟแล้วล่ะสถานีรถไฟอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ รถที่วิ่งด่วนที่สุดก็คือตุ๊กๆอะค่ะ
ตุ๊กตุ๊กไม่พี่มีมอไซค์อยู่
มอไซค์ก็ไปเลยค่ะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวเขา ไอ
แต่ว่าล็อกดีๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวหายเด้อเขาไม่เขาไม่รับฝากเด้อ
เอ๊ะทำไมรถทำไมรถมันหายบ่อย ฮะ มันหายบ่อยเนาะ
มันก็หายอยู่นะ
เหรอ
อ้าวมัน อ้าวคุณจะไปรู้ได้ไงอ่ะคุณจอดรถทิ้งไว้อ่ะคุณไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงอ่ะคุณไปทำธุระของคุณแล้วไม่มีฝากรถฝากอะไรอ่ะกลับมารถหายทำไง
เหรอ เออ คือ อ่า อ่า เพราะตรงนั้นมันไม่มีที่ฝากรถใช่ไหม
มันไม่มีไม่มีไม่มีที่ฝากรถ
ไม่มีที่รับฝาก
ไม่มีเขาไม่ให้ประมูลเขาจะทำอยู่เพราะทุกคนเอาไปจอดได้ แต่ก็ต้องดูกันเองว่ามันจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย
อืม อืม โอ้อันตรายอย่างนั้น
ไม่อันตรายรถเช่าใช่ไหม
เนาะ ใช่
เออชิบหายเลย <laughs> ถ้ามันหายไปนะ
คือความหมายพี่อยากนั่งรถสายดูอ่าอยากนั่งรถสายเที่ยวเล่นนี่แหละ
อ่าจากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง หนึ่งตั๋ว ได้ไหม
อ่า
หนูมีแค่สองตั๋วหนูก็อยากให้คนสองคนไป
เอาไว้ให้เขาก็ได้เอาไว้ให้คนที่เขาไว้นั่นก็ได้แต่พี่พี่ไปคนเดียวไง อันนี้คือคนรอ จากท่ารถพวกนี้จะเดินข้ามฝั่งใช่ไหม
นี่จะไปอุดรกันจะไปอุดรกันค่ะ
ส่วนมากจะไปอุดรกัน ถ้าไปอุดรเราต้องไปซื้อตั๋วอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่ นานปีแล้วพี่ไม่ได้มา
โอ้โห
สามปีเจ็ดเดือน
รอ
เออตรงนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วอ่าพี่ดูใน YouTube พี่ก็เห็นอาคารเฮ้ยทำไมคิวรถมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยคือจำไม่ได้ไง
เริ่มใหม่เริ่มสร้างใหม่แล้วไงอาคารเนี่ยเริ่มสร้างใหม่ช่วงโควิดมันก็ปิดตัวไปสองปีกว่าใช่ไหมทุกอย่างมันก็พัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อย
อ๋อ อ่า ใช่ใช่ สามปีเจ็ดเดือนของพี่ที่พี่ไม่ได้มานะ
ใช่ไหม
อ่า
เออนานเลยนะ
นานสามปีเจ็ดเดือนแล้วดูในใน YouTube นะมันเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงอะแล้วคิวรถก็มารอที่นี่จำไม่ได้ไงเฮ้ย พี่คิดว่าไอ้ตรงนี้นะคิดว่าตรงนี้นะมารอ standby คนที่จะไปไอ้สถานีรถไฟอย่างเดียวไงอ๋อแต่ที่จริงที่นี่ร่วมเลย
ตรงเนี้ยเป็นรถเมล์ระหว่างประเทศ
อ่า
อุดรหนองคายกรุงเทพ
อ่า
แล้วก็รถเมล์ภายในตัวเมืองที่ทางรัฐวิสาหกิจเราวิ่งกันอยู่ค่ะ
อ่า
สำหรับด้านนอกอ่ะจะเป็นพวกสองแถวตุ๊กตุ๊ก มอไซค์แท็กซี่ จะเป็นภาคส่วนด้านนอกนี่เขาจะแยกโซนมานี่เป็นโซนรถเมล์ด้านใน
อ่า แต่ตุ๊กๆมันก็แพงไงถ้าเราไปนั่งไกล
ใช่เป็นแพงเราต้องต่อรองกันเพราะมันไม่มีราคาตายตัวไง
อืม อ่าไม่มีราคาตายตัว
รัฐบาลก็ไม่ได้กำหนดว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ระยะกี่กิโลแล้วต้องราคาเท่านี้ขยับมานิดหนึ่งค่ะ
อ่า ใช่ ใช่
แล้วหนึ่ง